ขอให้เจอแฟนรวยๆคนดีๆด้วยเถิดสาธุ
เพ็ญเดือน 12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ
ขอให้วันนี้ได้พบกับนะครับในนักร้องขอให้ทุกคนนะครับ เวทีคอนเสิร์ตนี้นะครับ เป็นเวทีที่ให้เกียรติทุกคนนะครับ ให้ทุกคนนะครับมีส่วนร่วมในเวทีนี้นะครับเลยคือให้ทุกคนนะครับที่อยู่ในงานนี้นะครับ มาร้องเพลงนะครับเชิญครับคุณนินิว
เพ็ญเดือน 12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ
คุณนินิวหน่อยนะครับ ในเสียงเพลงนะครับ ถือว่าเพราะมากใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ก็อยากฝากให้ทุกคนนะครับในงานลอยกระทงว่าอะไรครับ อยากให้นะคะกล้าแสดงออกนะ แล้วก็มาประกวดนางนพมาศด้วยนะเผื่ออาจจะได้อะไรดีๆของเรานั่นเองสำหรับคืนนี้นะครับยังไม่ถึงนะครับ เทศกาลนี้นะครับของชุมชนเรานะครับ มีประมาณกี่วันครับ 3 วันค่ะ 3 วันนะครับ วันสุดท้ายนะครับ จะมีการประกวดนางนพมาศนะครับขอบคุณครับตึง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 ทำไมคุณถึงจัดงานนี้อ่ะทั้งที่งานนี้มันควรเป็นผู้ใหญ่บ้านต้องจัดแทนนะ ก็นี่ไง ผมอะต้องจัดแทนเขา แล้วทำไมคุณพูดซ้ำอ่ะ ก็เรื่องของผมอ่ะเฮ้อคุณจะอะไรเนี่ย แล้วทำไมผู้ใหญ่บ้านไม่จัด ผู้ใหญ่บ้านลาป่วย ไม่สบาย อ๋อเข้าใจแล้วแหละ แต่ว่านั้น เธอมาหมู่บ้านนี้ตอนไหนอะฉันไม่เคยเห็นชื่อเลยอะ ก็ผมอะ อยู่ตั้งนานแล้วแหละ แต่ผมอะไม่ค่อยออกข้างนอกบ้าน ตอนแรกนะ ฉันก็คิดว่า เป็นคนอื่นน่ะ หรือว่าเป็นบ้านเช่าในหมู่บ้านนี้แหละ แต่พอดูอีกที แต่พอมางานลอยกระทงเนี่ย บ้านเธอก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ใช่
เดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ